คุณผู้ชมครับ นอกจากที่แอดจะได้มีโอกาสพูดคุยกับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้แล้วนั้นนะฮะ ดานโนเจก้านะฮะ ก็ถือเป็นหนึ่งในอดีตนักเตะของสโมสรกิเลนผยองนะครับ และก็มาเป็นผู้ช่วยมาเป็นสตาฟที่คอยช่วย พัฒนาทีมกับกุนซือมาริโอยูรอฟสกี้ ในมุมมองของรุ่นพี่ที่เคยเป็นนักเตะนะฮะ ดานโจ้น่ะสื่อสารอะไรให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยองที่ต้องบอกว่ามีแต่ young player ทั้งนั้นในเกมที่จะต้องบุกเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปฟังบางส่วนจากโค้ชดานโยเซียก้ากันดีกว่านะครับ
You เคยเป็นอดีตนักเตะของ เอส ซี จี Muangthong United you สามารถบอกอะไรกับ Young Player เนี่ยมันมีแต่ Young Player ได้ใน big game พรุ่งนี้
อืมเออส่วนมากอะสิ่งแรกที่ผมต้องคุยกับเขาอะแค่เขาต้องใจเย็น
อืม
เป็นเกมที่ใหญ่อะเราต้องตามสไตล์ของเราบัดเรื่องกดดันอะเป็นเรื่องปกติครับ
อืม อืม
เราเคยเล่นเจอบุรีรัมย์มากี่รอบไม่รู้อะบัดบ้านเขาเรารู้ว่าแบบไม่ไม่ไม่ง่ายอะเรารู้ยากไอ้คิดว่าสิบห้านาทีแรกก็ยี่สิบนาทีแรกอะเขาต้องกดดันเราเป็นเรื่องปกติครับ
อืม อืม
บัดเราคุยกับเด็กทุกครั้งเขาต้องใจเย็นทุกครั้งใจเย็นสิบห้านาทียี่สิบนาทีต้องมีสมาธิมากเพราะว่าผิดพลาด
อืม
ถ้าเราผิดอะเราต้องเสียลูก ถ้าเราเสียลูกจะเล่นยากหน่อย เราพยายามที่จะบอกเขาว่าเขาต้องพร้อมอะเขาต้องแบบผิดพลาดแบบน้อยน้อยมากที่สุดอะเกมเนี้ยเพราะว่าเกมนี้เป็นแบบสำคัญมาก
อืม ครับ พี่เห็นใน ในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา you จะ train แบบตองหนึ่ง สลิงคาน มะ เอ่อ เหน่งหรือไม้ตลอดในเรื่องของอะไรฮะ
ใช่จริงๆอะแบบมันผมเป็นกองกลางไงไอมีไอดูเขาเขามีผิดพลาดกับบางเรื่องอะเราพยายามที่จะแบบแก้ไขให้ให้เขาเล่นดีขึ้นเพราะว่าเป็นผู้เล่นเราอะทุกคนมีคุณภาพแหละ
อืม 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 อืม
บัดแค่ขาดบางเรื่องแค่เราต้องพยายามช่วยเขาอะให้เขาดูดีขึ้นให้เขาตามสโมสรแบบได้เต็มมาเยอะที่สุดครับครับ
ครับ พรุ่งนี้ fighting นะ
ใช่แน่นอนอ่ะเพราะว่าเป็นเราเคยเป็นนักบอลนะ
อืม
เราก็วันนี้เรามาเป็นโค้ชเราไปเจอบุรีรัมย์เรารู้ตอนที่เราเป็นนักบอลนะเราไปเจอบุรีรัมย์จะเป็นยังไงก็เรารู้อาจจะเด็กๆบางคนไม่รู้อ่ะบัตไอคิดว่าเด็กเราทำได้อยู่เราก็ไอคิดว่าผู้นี้ทำยังไงเราต้องชนะเราต้องใส่เต็มที่แล้วก็มันที่มาริโอบอกอะมีแบบมีเสมอมีแพ้แล้วก็มีแค่นั้นอ่ะบัตรผู้นี้สำคัญที่สุดอะเราต้องใส่เต็มที่ไอ้คิดว่าถ้าเราทำเต็มที่เราจะได้
อืม
ปอยจะจะบุรีรัมย์แน่นอน I คิดว่าครับ
ครับครับ
การทำทีมสไตล์พี่สอนน้องแนะนำน้องเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่เหมาะสมที่สุดของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองแต่ช่วง timing นี้นะฮะ ก็หวังว่าขุนพลกิเลนผยองของเราจะพักผ่อนในค่ำคืนนี้กันอย่างเต็มที่และวันพรุ่งนี้นะฮะไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสมาธิตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีนะครับแล้วก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับมาที่ เอส ซี จี Stadium กลับมาบ้านของเรานั่นเองนะครับแอดให้กำลังใจสู้ๆ Fighting นะครับสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ครับ